ต้องบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการที่เราจะมาโพสต์ เฟซบุ๊กลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอภาพนิ่งหรือว่าจะเป็นข้อความสตอรี่ต่างๆนะครับทุกวันนี้นะครับการมาใช้งาน Facebook หรือว่าการมาเล่น Facebook ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าทุกๆโพสต์ที่เราลงไปนะครับก็คืออาชีพของเราก็คือผลงานหนึ่งผลงานของเราที่เราเอาลงไปในระบบของ Facebook เขาไปในช่องของเราเราทำอาชีพนะครับทุกๆโพสต์ของเราก็คือผลงานหนึ่งผลงานที่เราใส่ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานแบบไหนนะครับผลงานมีคุณภาพผลงานมีคุณภาพดีมากนะครับมากที่สุดดีมากดีปานกลางดีน้อยพอใช้หรือว่าผลงานไม่ดีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับล้วนแล้วแต่จะสร้างรายได้ให้กับเราเหมือนกันเพราะว่าทุกโพสต์ก็คือทุกผลงานทุกโพสต์คือทุกอาชีพดังนั้นคนไหนที่มาทำโพสต์นะครับสร้างคอนเทนต์ทำโพสต์ทำคลิปทำถ่ายรูปภาพถ่าย ภาพนิ่งพิมพ์ข้อความทำเรื่องสั้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็น เรื่องที่มันเป็นประโยชน์นะครับที่เราเอาใส่ลงไปทุกโพสต์ของเราบางคนอาจจะมองว่าโอ๊ยเรื่องแค่นี้ก็ต้องเอาลงเหรอ ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นครับเอาลงไปเลยเพราะว่าคนที่ตัดสินน่ะไม่ใช่คนนั้นหรือว่าเราหรือว่าใครนะครับคืออาจจะเป็นคนส่วนใหญ่ที่เขามองว่าเออมันมีประโยชน์เขาเข้ามากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์มาทำให้มันมีค่า engagement มีการส่วนร่วมมีคนมาส่วนร่วมมี การเข้าถึงอะไรเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งมากขึ้นยากมากขึ้นนะครับก็จะยิ่งทำให้มันก่อให้เกิดรายได้ยิ่งถ้ามีคนแชร์ด้วยยิ่งจะมีการก่อให้เกิดรายได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเข้ามาเป็นครีเอเตอร์นะครับต้องบอกว่าเราไม่ได้มาเล่น Facebook ธรรมดาเฉยๆนะครับเพราะว่าทุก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  ขออภัยทุกๆโพสต์นะครับที่เราลงไปนะครับทุกอย่างที่เราทำไปล้วนแล้วแต่เป็นงานเป็นผลงานหนึ่งชิ้นโพสต์หนึ่งโพสต์สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างแน่นอนนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างแน่นอนต่อให้วันนี้ยังไม่ได้สร้างแต่ว่าวันหน้าเมื่อระบบเขาดันก็อาจจะสร้างรายได้ให้กับเราเป็นกอบเป็นกำใครจะไปใครจะคิดถึงเออใครจะคาดได้คาดถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่าทุกทุกโพสต์นะครับคืองานของเราเพราะฉะนั้นเราต้องมา ทำงานของเราให้ดีที่สุดนะครับทำงานของเราให้ มากที่สุดนะครับสะสมผลงานเอาไว้นะครับสะสมคลิปวิดีโอเอาไว้สะสมรูปภาพเอาไว้สะสมข้อความเอาไว้สะสมสตอรี่เอาไว้แล้วก็ลงไปนะครับลงไปลงไปลงไปทุกอย่างบางทีก็เป็นโพสต์เป็นสตอรี่เป็นอะไรไปอย่างนี้นะครับทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นรายได้ที่เราจะได้จาก Facebook ทั้งสิ้นนะครับถ้าหากว่าเราได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วนะครับเราก็เริ่มสร้างเหรียญตั้งแต่หนึ่งเซนขึ้นไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยอาจจะไม่ได้เป็นเหรียญเหมือนกันกับเขาอาจจะไม่ได้เป็น หลายเหรียญเป็นสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเหรียญอะไรเหมือนเขานะครับเราได้แค่หนึ่งเซนอะไรก็เริ่มต้นมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็อย่าไปคิดน้อยใจว่าเราทำไมได้น้อยกว่าเพื่อนเราเริ่มต้นทีหลังเรายังไม่ดังเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเริ่มต้นไปเพราะฉะนั้นสรุปได้ตรงนี้ว่าทุกๆโพสต์ของเราคือการมาทำงานทุกๆโพสต์ของเราคือการมาประกอบอาชีพและทุกๆโพสต์ของเรานั้นก่อให้เกิดรายได้นะครับ